เห็ดดินขาวพี่น้อง เห็ดนาแลพี่น้องคือดอกงามกับ เห็ดหยังนี่พี่น้อง โอ้เห็ดไข่เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงดอกหนึ่ง อยากเถาเนาะพี่น้อง เห็ดเผิง เป็นหมูเล่มนี่ แต่ว่าก็อยากเถา ดอกนึง เออดอกนี้ก็เถาพี่น้อง เอ้ยเห็ดเผิงอันนี้คือหลายแต่มือนี่พี่น้อง เห็ดเผิงเหลืองหลายหลายเลยที่เห็ดเผิงเหลืองมือนี่ มาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง นี่เลย รถจอดไว้ ติดถนนพอดีพี่น้อง มากับทีมงานคือเก่านี่แหละ ไป หาเบิ่งกันนะพี่น้อง เขาจะว่ามันออกแถบบ่เบนี่เด้ ปลาเป็นตะออกตะออกพี่น้อง ไปเห็นอีหยังพี่น้องปาด ปาดเห็นอีหยังมาดอกไงแต่พี่น้อง ปาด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 เห็นอีหยัง ปาดทีโต โอ้ยเห็ดไข่ตัวนี้พี่น้อง ปาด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 ปวดแต่ลงรถมาพี่น้องมึงนี่ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องมึงนี่ โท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 ดอกใหญ่พี่น้องดอกใหญ่ ปาดดงนี่มาสั่ง เฮ็ดดอกใหญ่แต่พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ไปไปไปพี่น้องหาต่อหมานหมานมือนี่หมานหมาน มาแต่ใส เพิ่นมาแต่ใส เออเฮ็ดแต่เบียร์ เฮ็ดไข่ติ ปลาเฮ็ดไข่พะนะพี่น้อง เลาะถนน ติดถนนเด้อนี่พี่น้อง บ่กล้าบ่กล้าไปไกลถนนดอก ย่านหลงป่า เสียงรถ เห็ดดินขาว เห็ดดินขาวพี่น้อง เห็ดดินขาวเด้อพี่น้อง ดอกงามๆ
อันนั้นนามง
เห็ดนาแลเห็ดหยัง
เห็นอะไรนามงม่วงก็ข้าวกับมีเด้
เห็ด เอิญเห็ดนาแลพี่น้อง เนี่ย เห็ดนาแลพี่น้องคือดอกงามค่ะเตะ
มีดอก
มีดอกเดียวพี่น้อง
เป็นตะมีหมู่บ่
จังวะ เพ้อเวอร์อยู่ เฮ็ดหยังนี่พี่น้อง โอ้เห็ดไข่ โอ้เห็ดไข่พี่น้องละ ไข่ดอกงามๆป้าดคือดอกงามแต่พี่น้องเนี่ย โอ้ยเห็ดไข่ ดอกงามงามพี่น้องนี่ เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงดอกหนึ่ง เห็ดไข่พี่น้อง มีหอดลูก นะ เห็ดไข่พี่น้อง เกิดมานำกันสองดอก เห็ดเผิง อยากเฒ่าเนาะพี่น้อง เฒ่าก็ใส่ได้อยู่ เห็ดเผิงพี่น้องโอ้ เห็ดเผิง เป็นหมูเลยมั้งนี่ แต่ว่าก็อยากเฒ่า เฒ่าก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง ดอกนึง เออดอกนี้ก็เฒ่าพี่น้อง ดอกเถา นี่ดอกนึงพี่น้อง เห็ดเผิงเอ้ยเห็ดเผิงอันนี้คือหลายแต่มือนี่พี่น้อง เห็ดเผิงเหลืองหลายหลายเลยที่เห็ดเผิงเหลืองมือนี่ หลายครับ เห็ดนาแหล่พี่น้อง เห็ดนาแหล่งามงามนี่ ป้าดดอกนี่งามคักงามแน่พี่น้องนี่ งามคักคัก พี่น้องนี่ ดอกแบบสวยเลย ดอกสีม่วงเลยพี่น้อง จ้าแหล่หนึ่ง เห็นนาแหล่ งามคักพี่น้องมึงนี่ เฮ็ดสาวแหล่เด้อพี่น้องนี่ โนบังเนี่ยงามบ่ ยังนี่พี่น้อง เขาเจ้าเคลียร์ถิ่มไว้ เฮ็ดดินขาว เฮ็ดดินขาวเด้อพี่น้องทิมคลออยู่ เฮ็ดกินได้อยู่ เฮ็ดหยังนี่พี่น้อง เฮ็ดอีหยังปาดเห็ดไข่พี่น้อง ปาดโถปาดโถปาดโถ เห็ดไข่พี่น้องแล้วไง คือดอกใหญ่คักแต่ฮะนี่ ปาดโถ พี่น้อง นี่ เห็ดไข่หยังคือดอกใหญ่คักแต่ ปุ่นหมู ปาดดอกเดียวพ่อเลยพี่น้อง เห็ดซีนพี่น้อง
ไอ้น้อยจักได้บ่ได้มันถึงมัน
อันนี้เห็ดซีน ข้างบ้านเอิ้นเห็ดซีนเด้อพี่น้อง
ใส่หอดรถแล้วงูเขาเจ้าพาเขา
อันนี้กินได้
พาเพิ่นมา
เห็ดซีนอ่อนๆ
ได้อีกบ่ตัวได้จัก ตัวได้จักดอกเขาน้อง โอ้ สูบใหญ่ๆโอ้ยพ่ออยู่ได้เนาะน้อยใหญ่นวล
อันนี้เห็ด
ใหญ่นวลเขาพ่ออยู่ได้หอดค้นหาใหม่ๆเนาะ
เห็ดมันปูพี่น้อง ปาดพี่น้องมึงเนี่ย เขาเจ้ากลเห็ดปวกพี่น้อง มึงเนี่ย ปาติโตมาเอาคักเอาแน่แต่พี่น้อง มึงเนี่ยมึงเนี่ย ปาด แตกอ้ายไปกลจังไดมากลกระดอกกระเดียแต่พี่น้องมึงเนี่ย ห้อยเขาเจ้ากลเอาเห็ดปวกพี่น้อง โอ้ยบ่เหลือจักดอกเลยพี่น้องมึงนี่ ป๊าด โทษโทษแสดงว่าเขาจะเอาคักได้หน่อย มองนี่
มาเบิ่งหมองนี่ไอ้น้อยมาเบิ่งหน่อย โอ้ยมากลคักกลแน่เดี๋ยวสิได้อีหรอว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้ายนี่
ก้นมือนี่ได้นี่
มาเบิ่งเขาน้อมมาเบิ่งเนี่ย
โพดโพคักพี่น้องมึงนี่
คนอีหยังมาคนคักคนแน่
มาเอาคักเอาเนื้อเท้เขาจะเอาเห็ดปวกด้วยนี่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องบัดโทบัดโทหมู่เดียวได้นี่
เออคันไปได้แล้วจังไปนะไปน้ำกันเป็นกลุ่ม
หมู่เดียวหมู่เดียวป้า ดโท
กินข้าวซะก่อน
ใครเด้อ
อืม
หน่อยๆบัดนี้
อืม
เป็นได
นี่แหละ
ป้าด
นวลเป็นได
ป้าปีนั้นคอยได้
ดอกบักไงป้า
ยายนวล
พ่อ
นี่บ่เฮ็ดอันที่เขา
น้อยเจ้าเห็นบ่
พ่อบาน
เจ้ากล
มองไม่ไหม้นี่
จังสี่เลย
หลายๆอืม
ล่ะ
ลูก
ป้า
เจ้าเบิ่งบ่แต่ว่าใหญ่บ่ได้
ดพี่น้องกะย้อนเขาเจ้ากลว่ามันเขาเจ้ากลเอียง
ยายบ่ได้นี่เด้ยายบ่ได้เบิ่งอัน
มองได้เขาเจ้าไม่ไม่ล่ะยายบางทีว่าแต่คนอึ่งมัน
ป้าดพี่น้อง
บ่ได้เอาเสียม
บ่แม่น
อืมเนาะ
ขวดเด้เบิ่ง
หาลัง
บาดแต่
บ้านเขา
เทียเขาก็
ว่าหมองที่ข่อย
เจ้ากลอึง
ขวดดินมาถมไว้
ได้หลายดอกกัน
มึงเนี่ยพี่น้อง
มันโพเจ้าเห็นมันโพบ่ทวน
โอ้ยตาอ่อนซ้อน
มัน บานอยู่สามสี่ดอกนี่
มึงเนี่ย โปวดโพ